สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูน้อยสุกัญญานะคะครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบทเรียนบทที่ 1 นะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะ วันนี้ก็จะเรียนใน หัวข้อการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 1 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือ2เศษ2ส่วน5บวกเศษ1ส่วน3และลบเศษ1ส่วน6นะคะนักเรียนจะสังเกตว่าไม่มีวงเล็บให้นักเรียนนะคะ แต่ในนักเรียนสังเกตว่าตรงนี้เป็นบวกกับลบ ถ้าเป็นบวกกับลบเนี่ยนักเรียนให้นักเรียนทำเรียงจากฝั่ง ด้านซ้ายไปขวานะคะ ก็ใส่วงเล็บให้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนเราจะต้องในการบวกการลบเนี่ยเรามีข้อแม้ว่าบวกลบเศษส่วนเนาะเราจะต้องทำตัวส่วนให้มันทำไมคะเท่ากันนะคะ ในนี้มี 5 มี 3 และมี 6 ทำเป็นอะไรคะทำตัวส่วนให้เป็นอะไรจึงจะเท่ากันทุกตัวคะ คุณครูทำเป็น 30 ค่ะ เอาเศษ2ส่วน5คูณกับ 6 เนื่องจากว่า5คูณ6ได้ 30 เอาเศษ1ส่วน3คูณกับ 10 เนื่องจากว่า3คูณ10ได้ 30 เอาเศษ1ส่วน6คูณกับ 5 เนื่องจากว่า6คูณ5ได้ 30 นะคะ เราก็มาดูว่าเราจะได้อะไรแปลงโฉมมาแล้วค่ะนักเรียน2คูณ6ก็ได้ 12 1คูณ10ก็ได้ 10 1คูณ5ก็ได้ 5 นะคะ สังเกตทุกตัวมีส่วนเป็นอะไรคะ เป็น 30 เรียบร้อยแล้วเท่ากันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเราไปบวกไปลบได้เลยนะคะ ดังนั้นเศษ12 บวกกับ 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 22 นะคะ 22 ส่วน 30 และลบกับ 5 ส่วน 30 ตัวนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ทีนี้ได้แล้ว เราบวกเสร็จแล้วเราก็เอามาลบต่อเลยนะคะ เศษ 22 ส่วน 30 ลบกับเศษ 5 ส่วน 30 ก็จะได้ เศษ 17 ส่วน 30 นะคะ นักเรียนสังเกตว่าเป็นเศษส่วนยังต่ำแล้ว เศษส่วนแท้แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเราก็ตอบเลยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเศษเกินนะคะ นักเรียนจะต้องทำเป็นจำนวนคละด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างในข้อนี้นะคะ มีทั้งจำนวนคละนะคะ ก็คือ 2 เศษ1ส่วน5คูณกับเศษ6ส่วน2และบวกกับ3เศษ1ส่วน2นะคะ ที่นักเรียนจะต้องมาแบ่งให้มันอยู่ในนักเรียนจะแบ่งว่าทำคู่ไหนก่อน ข้อนี้มีทั้งคูณและลบและบวกนะคะ นักเรียนคะในความลำดับความสำคัญของทางคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าเราเจอ บวกลบคูณหารเนี่ย ให้นักเรียนทำหารกับคูณก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำลบกับบวกนะ แล้วถ้าอย่างกรณีเนี้ยโอเคมันมีคูณเราก็ทำคูณก่อนเนาะ แต่ถ้ามันมีแบบตรงเนี้ยเป็นคูณตรงเนี้ยเป็นหารเนี่ยให้เรียนทำจากซ้ายไปขวานะคะ ไปดูกัน เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะจาก2เศษ1ส่วน5ครูเปลี่ยนได้เป็น เศษ11ส่วน5และคูณกับเศษ6ส่วน5นะคะบวกกับ3เศษ1ส่วน2ครูเปลี่ยนเป็นเศษ7ส่วน2นะคะใส่วงเล็บให้เรียบร้อยเพราะเราจะทำคูณก่อนนะคะ ในการทำคูณไม่ต้องไปทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะนักเรียนการคูณเนี่ยเราเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้าตัดได้ก็คือตัดนะคะ อย่างอันนี้นักเรียนครูมองตรงนี้ค่ะมองเลขคู่เนาะ2กับ6นะคะสามารถนำ2มาหารได้ลงตัว2หาร2ได้1 2หาร6ได้ เท่าไหร่คะ3นะคะดังนั้นข้างบนนะคะอันนี้เราดูเฉพาะในวงเล็บนะคะนักเรียน เศษ11ก็จะไปคูณกับ3และ5ก็จะมาคูณกับ1ดังนั้นก็จะได้เศษ33ส่วน5นะคะ แล้วก็บวกกับเศษ7ส่วน2นะคะก็คือตัวนี้ทีนี้พอมันเข้าสู่การบวกเนี่ย จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ5กับ2ทำตัวส่วนเป็นอะไรดีคะ เป็น10นั่นเองนะคะครูจับคูณไปเลยนะคะ ก็จะได้33เศษ33ส่วน5คูณกับ2และเศษ7ส่วน2คูณกับ5เอาคูณจับคูณไขว้ไปเลยนะคะ33คูณ2ก็จะได้เท่าไหร่คะ66ส่วน10บวกกับ เศษ35ส่วน10นะคะบวกตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ10กับ10นักเรียนนำมาบวกกันเลยค่ะได้เท่าไหร่คะ101ส่วน10นะคะอ่านว่า101นะคะนักเรียน ทีนี้นักเรียน101ส่วน10เนี่ยมันเป็นเศษเกินเนื่องจากว่าตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนเราเรียกว่าเศษเกินนะคะให้นักเรียนนำตัวส่วนไปหารเพื่อที่จะทำเป็นจำนวนคละนะคะ เอา101ตั้งหารด้วย10ก็จะได้10ครั้งนะคะ มีใครลืมไหมคะเนี่ย ไม่มีเนาะ เอาไปหารได้10ครั้งเหลือเศษ1ตัวส่วนยังคงเป็นไงคะเหมือนเดิมดังนั้นตอบเลย ตอบ10เศษ1ส่วน10นั่นเองเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะฝากนักเรียนนะคะไปทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ใน ครั้งถัดไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย